นะครับวันๆก็จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง นะฝ่ายรัฐบาลกองเชียร์รัฐบาลดำเนินคดีกับ ประชาชนล่าสุดนี่คุณฮาร์ท นะคุณฮาร์ทนี่ก็ผมก็รู้จักนะ นี่ก็อยู่ซอยเสือใหญ่เนี่ยที่ดินแกถ้าผมจำไม่ผิดที่ดินแกก็อยู่ตรงข้ามสนามกอล์ฟ คุณเอ๋อดีตสสประชาธิปัตย์ อยู่ซอยเสือใหญ่ ก็เห็นได้ข่าวว่าคุณฮาร์ทก็ถูกดำเนินคดี นะไปโพสต์เรื่องวัคซีน นะครับนะว่าหมิ่นสถาบัน นะครับนะก็อยากจะฝากฝ่ายรัฐบาลหรือกองเชียร์ ทั้งหลายนะครับว่าอย่าไปแจ้งความจับ ประชาชนเลยนะฮะคุณอาร์ตก็โพสต์โอ้แม่เจ้า นะแจ้งความจับประชาชนมันจะ work เลยนะครับ มันจะ work เลยนะเป็นฝ่ายรัฐบาลแจ้งความจับประชาชน นะอย่างคุณฮาร์ทเนี่ยเขาโดนแจ้งความจับ112เห็นได้ข่าวนะ ส่วนใครไปแจ้งความไม่รู้นะแต่ว่าฝ่ายรัฐบาลก็ลองไปคิดดูนะจ๊ะ แจ้งความจับประชาชนเนี่ยมันจะดีวันๆก็แจ้งความจับแจ้งความจับ นะครับนะ คุณฮาร์ทเขาก็พูดไปตามความเข้าใจของเขา เขาโทรคุยกับเพื่อนเขา นะที่อเมริกาที่เท็กซัส นะครับเพราะฉะนั้นมันจะข้อมูลมันจะตรงกับของรัฐบาลหรือไม่หรือมันไม่ตรงกับความเป็นจริงมันก็เป็นไปตามความเข้าใจของเขา ผมว่ามันไม่ได้มีผิดมาตรา112ตรงไหน นะครับไม่เกี่ยวกับ112เลย นะ เพราะฉะนั้นก็ฝากรัฐบาลนะครับว่า นะครับอย่าไปแจ้งความจับประชาชนเลย ยิ่งแจ้งความจับนี่มัน ผมว่ามันจะยิ่งแย่ไปใหญ่ นะครับ นะคนไม่ฉีดก็เรื่องของเขาคนไม่เชื่อรัฐบาล นะครับก็ไม่เชื่อวัคซีนเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเรื่องเดียวกันแล้ว ไม่เชื่อรัฐบาลไม่เชื่อลุงตู่ก็ไม่เชื่อวัคซีน นะครับไม่เชื่ออนุทินก็ไม่เชื่อ วัคซีน นะคนไม่เชื่อวัคซีนกับไม่เชื่อรัฐบาลกลายเป็น เรื่องเดียวกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่ารัฐบาลก็ต้อง ไปประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเชื่อ นะไม่ใช่ว่าวันๆจะมีข่าวแต่เรื่อง วันนี้แจ้งความจับนักข่าว นะ จับนักข่าว นะนำเสนอข่าวคาดเคลื่อนโดนแจ้งความจับ ขอโทษแล้วก็ นะต้องเอาตาย นะครับต้องเอาตายต้องเอาให้เป็นเยี่ยงอย่าง นะคนดังๆ ฮาร์ทถูกแจ้งจับ นะฮะใครก็แล้วแต่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องการบริหารวัคซีน นะข้อมูลไม่ตรงกันกลายเป็นแล้วข้อมูลเท็จ ใครวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องขายวัคซีนยี่ห้อวัคซีนกลายเป็นมาตรา112หมิ่นสถาบันมันไม่เกี่ยวตรงไหน นะครับ มีคนบางคนอ้างสถาบันเวลามีปัญหาทะเลาะวิวาทกับคนอื่นไม่เห็นมีใครไปจับเลย นะครับไม่เชื่อลองไปถามศิระเขาดูเลยใครนะ ศิระทะเลาะกับใครเห็นก็อ้างเอื้องสถาบันก็ไม่เห็นมีใครไปจับไปอะไรต่างๆ ประชาชนพูดอะไรเรื่องวัคซีน เรื่องการผูกขาดวัคซีนอ้าวกลายเป็นหมิ่นสถาบันอันนี้ก็ฝากพี่น้องประชาชนลองคิดดูฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่าเฮ้ย นะครับอย่าดึงสถาบันมาเกี่ยวนะครับ นะประชาชนวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์สถาบัน อย่าไปดึงสถาบันมาเกี่ยว นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะโดยเฉพาะรายการทนายคลายทุกข์นี่นะจะไม่ให้มีการพูดถึงเรื่องสถาบันนะเราไม่เอานะครับอย่าไปดึงสถาบันมาเกี่ยว ใครอยากจะไปดึงสถาบันจะไปทำอะไรต่างๆนะ เชิญเพจอื่นเลยของเราไม่มีครับ เราไม่ยุ่งอะไรกับเรื่องสถาบันเพราะอะไรเพราะการไปพูดถึงสถาบันเดี๋ยวมันก็ติดคุกติดตาราง เพราะกฎหมายประเทศไทยเขาห้ามพูดถึง นะพูดถึงในทางเคารพ ได้ นะครับจะไปพูดเรื่องอื่นวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาพูดเพจนี้เลยเราไม่อยากยุ่งเราอยากจะจัดรายการออกไปนานๆนะครับเข้าใจนะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์กันด้วยไม่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์มาพูดถึงเรื่อง นะสถาบันในเพจนี้เราไม่เอานะเราไม่ใช่เพจประเภทล้มเจ้า นะครับไม่ใช่นะฝากไว้ด้วย นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็สงสารคุณฮาร์ท นะครับไม่น่าเลยนะโดนแจ้งความจับแล้วงงเลยนะ เขาแค่พูดถึงเรื่องว่าเขาคุยกับเพื่อนเขาเรื่องการฉีดวัคซีนในอเมริกานะกับในประเทศไทย แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าสองยี่ห้อนี้ มีการผูกขาดหรือไม่อย่างไรเอ้ากลายเป็น หมิ่นสถาบัน นะครับก็เอามาพูดอยู่นั่นนะหมิ่นสถาบันหมิ่นสถาบันอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นะแล้วก็รัฐมนตรี DES อะไรต่างๆการแจ้งความจับนักข่าวผมก็อยากจะเรียกร้องเป็นวันที่2นะครับ ถ้าถอนได้ก็ถอนมันไม่เกิดประโยชน์แล้วครับ รัฐบาลต้องการความร่วมมือจากผู้สื่อข่าวจากสื่อมวลชนแล้วคุณจะไปแจ้งความจับเขา ทำไมครับ มันไม่ได้อะไรแล้วครับ บางคนบอกต้องเชือดไก่ให้ลิงดู เป็นทีวีสาธารณะแต่นำเสนอข่าวคลาดเคลื่อน ทุกช่องมันก็คลาดเคลื่อนทั้งนั้นแหละ บางช่องนี่นำเสนอข่าวด้านเดียวเลยเชียร์รัฐบาล นะครับบางช่องกระดารัฐบาลอย่างเดียวเลยไอ้อย่างนั้นไม่คลาดเคลื่อนเลยครับนำเสนอข่าวข้างเดียวเลย หลายช่อง นะทีวีก็มี นะครับ Facebook ก็มี YouTube ก็มี เสนอเอียงข้างเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่านำเสนอข่าวคลาดเคลื่อนไหม เชียร์เรื่องเดียวเลยอ่ะไม่มีการด่าไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์เลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ นะครับฝากพี่น้องประชาชนนะครับ และฝากรัฐบาลอย่าไปจับผู้สื่อข่าวอย่าไปแจ้งความจับประชาชนไม่มีที่ไหนในโลกแล้วครับ แจ้งความจับประชาชน นะครับอยากได้ความร่วมมือกับเขาก็ทำความเข้าใจ ไม่ใช่ใครเขาด่าเล็กด่าน้อยทนไม่ได้ครับ แจ้งความจับ นะมันเป็นการข่มขู่มันเป็นการใช้อำนาจประชาชนเขายิ่งไม่ให้ความร่วมมือ ไปดูอเมริกาเนี่ยเมื่อเช้าผมดูเนี่ยผมแชร์ข่าวจาก TNN World มานะ เขากระตุ้นให้ประชาชนมาฉีดวัคซีนโดยวิธีการอย่างไรครับ นะครับ วิธีการของเขาก็ง่ายนิดเดียวก็ใครมาฉีดวัคซีนก็เอาลอตเตอรี่ไป1ฉบับ ถ้าถูกก็ได้31ล้าน1ล้านดอลลาร์สหรัฐเมืองไทยก็เอาสิครับกองสลากก็มี รับลอตเตอรี่ไป1ใบ นะครับเพราะคนไทยก็เป็นคนไทยก็บ้าหวยแล้วทั้งบนดินใต้ดิน จนมีที่มาของการโกงโควต้าสลาก 4,000 ล้านซึ่ง มันไม่ใช่คดีฉ้อโกงมันเป็นคดีผิดสัญญา แล้วสุดท้ายไอ้พวกที่ไปซื้อสลากโดนโกง 4,000 ล้านก็หนี้ศูนย์ครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับคุณไม่มีโอกาสได้เงินคืนแล้วคุณทำใจครับ เพราะกระบวนการนี้มันมีแต่พวกอะไรมิจฉาชีพทั้งนั้น มันไม่ใช่มิจฉาชีพธรรมดามิจฉาชีพในเครื่องแบบ มิจฉาชีพเป็นนักการเมือง ซึ่งมีเส้นมีสายใหญ่ไม่กฎหมายเอื้อมไม่ถึงเพราะนั้นไอ้ 4,000 ล้านนะคุณทำใจแล้วครับ คุณไม่มีโอกาสในการจะดำเนินคดีอะไรใครแล้ว มันจบแล้ว เพราะอะไรเพราะ <coughs> การเก็งสลากกินแบ่งรัฐบาลโควต้ามันเป็นเรื่องโกหก 4,000 ล้านนะคุณเงียบคุณไม่ต้องไปวิ่งเต้นเสียอะไรเสียเวลาแล้วครับไม่มีใครจับใครได้แล้วครับ ผมบอกแค่นี้ แล้วผมเชื่อตำรวจอัยการก็สั่งไม่ฟ้องเป็นเรื่องทางแพ่งแล้วก็มันไม่มีอะไร นะครับไม่ทุกคน 4,000 ล้านนะหายไปเลยจบไม่มีอยู่ในเมืองไทยแล้ว มันไปขุดหลุมฝังดินหมดแล้ว นะครับไม่มีโอกาสครับ ไม่ต้องไปหลงเชื่อไม่ต้องไปวิ่งเต้นแล้วนะครับ ไปทำมาหากินอย่างอื่นนี่ผมทราบมาว่ามันมากกว่า 4,000 ล้าน มีทั้งพวกค้ายาพวกนักการเมืองทุจริต นะพวกเจ้ามือหวยที่ดินพวกธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยก็ไปเก็งโควต้าพวกนี้อีกเยอะ ไม่มีโอกาสได้เงินคืนนะครับเงินพวกนี้เท่าที่ทราบวันข้างหน้าเอาไปเล่นการเมือง วันข้างหน้าเอาไปซื้อเสียงนะวันข้างหน้าเอาไปวิ่งเต้นตำแหน่ง เท่าที่ผมได้รับข่าวลือมาไอ้เงินที่โกงพวกสลาก 4,000 5,000 ล้านเนี่ยวันข้างหน้าก็ไปเล่นการเมือง นะครับ นะเอาไปเล่นการเมืองนะครับเอาไปวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่ง นะครับส่วนใคร เป็นใครอย่างไรนั้นนะมันเป็นข่าวลือก็คงพูดอะไรไม่ได้หลักฐานไม่มีแต่ที่ผมทราบมาก็เป็นอย่างนี้ <coughs> นะครับ อันนี้ก็มานะก็อยากชักชวนให้พี่น้องประชาชนไปฉีดวัคซีน ฉีดไปเถอะครับ นะครับฉีดไปเถอะครับ นะประเทศเราจะได้มีภูมิคุ้มกันหมู่ถ้าเราฉีดได้ 60-70% เราก็เปิดประเทศได้ตอนนี้เราไม่มีรายได้จากท่องเที่ยวพอเราไม่มีรายได้จากท่องเที่ยวเราไม่มีรายได้ทางอื่นเลย นะประเทศเราก็แย่ลงแย่ลงวันๆก็นายกก็กู้เอากู้เอานะกู้มาแล้วก็แจก นะกู้กู้กู้วันหน้าก็ต้องใช้หนี้ครับแล้วจะเอาเงินที่ไหนล่ะนายก วันนี้ผมเห็นหน้านายกเนี่ยโอ้โหสู้ผอมเลย นะครับนะนายกอย่าเพิ่งตายนะครับต้องสู้นะ ผอมเลยนายกบอกเครียดมากจะไม่เครียดได้ยังไงนะ แก้ปัญหาแล้วมันล้มเหลวมันยังไม่ประสบความสำเร็จ นะประชาชนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง มันก็ต้องเครียด โควิดก็แก้ไม่ได้วัคซีนก็ยังไม่มาประชาชนก็ไม่เชื่อมั่น ไหนยังมีพวกรัฐมนตรีแป้งมันแก้รัฐธรรมนูญ นะพรรคร่วมรัฐบาลไม่รู้จะถอนตัวหรือเปล่า ปัญหามันรุมเร้าเศรษฐกิจก็แก้ไม่ได้ บอกให้ประชาชนอยู่บ้านก็จะเอาที่ไหนกินที่ไหนใช้ล่ะครับ ตะกี้ดูข่าว ตกใจเลยครับ ประชาชนผู้หญิงหนึ่งบอกว่ามีอาชีพเก็บของเก่า นะครับ มีทัพพีอยู่อันทัพพีเงินขาย 2,000 ไม่มีจะกินแล้วดูข่าวแล้วมันเป็นไงโอ้โหอเนจอนาถใจครับ ขายแม้กระทั่งทัพพีครับ จนจริงครับไม่ใช่จนทิพย์จุกรูจนจริงมีทัพพีอยู่อันเดียว ไม่มีจะกินขอ ขายทัพพีประจำตระกูลครับจุกรูลำบากครับ จนจริงไม่จนทิพย์ ส่วนเด็กผู้หญิงอายุ18ปีที่สอบแพทย์ได้ ทางภาคอีสาน คนก็ไปขุดบอกจนทิพย์หรือจนจริง นะน้องเขาก็มาบอกแล้วเขาจนจริงไม่ได้จนทิพย์ ถึงแม้จะมีไอผง iPad แต่ก็เป็นการซื้อมือสอง ก็ว่ากันไปจนจริงหรือจนทิพย์ พี่น้องประชาชนลำบากนะแม้กระทั่งทัพพียังเอามาขายฝากถึงสวครับสว250คนตอนนี้ก็งานการก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับ ถ้าเป็นไปได้250คนนะ ผมอยากจะกราบเท้านะครับเอาเงินเดือนทุกคนเนี่ยมาแจกประชาชนครับไปซื้อข้าวซื้ออะไรให้ประชาชนกินดีกว่าเพราะพวกคุณเนี่ยมันรวยล้นครับ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เงินทองในบัญชีก็เยอะที่ดินก็เยอะธุรกิจก็เยอะบำเหน็จบำนาญก็ได้แล้วยังมาได้เงินเดือนอีกแสนกว่า ฝากสวครับ250คนครับ เงินเดือนทุกเดือนเดือนละแสนกว่าบาทเนี่ยรวมกันมาเดือนนึงเยอะนะครับไม่รู้กี่ล้านน่ะ เอามาซื้อข้าวซื้ออะไรแจกประชาชนนะครับ พวกคุณนี่รวยกันมหาศาลเนี่ย ยังไม่รวมถึงเครื่องราชเงินประจำตำแหน่งขึ้นเครื่องบินฟรีอะไรต่างๆ แต่วันหน้าไม่รู้จะได้ขึ้นฟรีไหมถ้าเกิดว่าการบินไทยเจ๊ง การบินไทยตอนนี้ก็ นะอาการล่อแร่ ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลคุณประยุทธ์จะอุ้มไหม ต้องใส่เงินเข้าไปอีกกี่หมื่นล้าน เพื่อจะอุ้มการบินไทยอย่าลืมนะเงินภาษีนะฮะ การบินไทยถ้าไม่ไหวก็ปล่อยเจ๊งครับ ผมคนหนึ่งที่เป็นคนไทยผมไม่อยากให้เอาเงินภาษีเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยไปช่วยการบินไทยพี่น้องคิดเหมือนผมไหม เงินตั้งหลายหมื่นล้านที่ต้องไปช่วยการบินไทยนะครับสมมติสัก50,000 ล้านเนี่ย คุณเอา50,000 ล้านเนี่ยไปช่วยคนจนดีกว่าตอนนี้ขายทัพพีแล้วต่อไปก็ขายตัว ขายตัวเสร็จแล้วก็เป็นไง ขายไต นะขายตัวก็ขายยากตอนนี้ลำบากครับ นะขายทัพพีขายมันขายหมดอะนะเพราะฉะนั้นมี 50,000 ล้านเนี่ยคุณจะไปช่วยการบินไทยทำไม ถ้ามันไม่ไหวก็เจ๊งไปวันข้างหน้าก็ตั้งสายการบินใหม่ก็สายการบินไทยวันข้างหน้าวันนี้ก็เจ๊งไปจ่ายค่าจ้างจ่ายอะไรพนักงานเลิกจ้างคุณจะเก็บไว้ทำไม นะการบินไทยจะเก็บไว้ทำไม ไม่รู้ว่าเก็บ ไว้เพื่ออะไร นะครับต้องจ่ายเงินหลายหมื่นล้านเอาเงินพวกนี้ไปซื้อกับข้าวซื้อข้าวมันไก่ซื้อข้าวผัดให้ประชาชนไม่มีจะกินแล้ว แท็กซี่วันหนึ่งขับได้100 กว่าบาทค่าแก๊ส300เขาอยู่ยังไง แล้วต่อไปก็ต้องไปปล้นแบงก์ปล้นเซเว่นปลอมเอกสารยักยอกฉ้อโกงกันหมดฝากครับ นะครับ เงินเดือนสวเงียบไปเลยตอนนี้ไปไหนแล้วครับ นะเดือนละแสนกว่าแสนกว่าเนี่ยมีไว้ทำไมสวเนี่ยผมอยากจะให้เอาเงินเดือนท่านมาแจกประชาชน นะเพราะท่านดูแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานอะไรนะครับ ก็ฝากไว้ นะแล้วงบ อุ้มการบินไทยอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าอย่าไปหลายหมื่นล้านเลยนะจะไปอุ้มทำไมการบินไทยไม่ใช่คนยากคนจนนะนี่มันเยอะ มันไปไม่ไหวก็ทำจบไปวันหน้าก็สร้างใหม่ นะครับเอาเงินไปช่วยครับรากหญ้าครับที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้นั่งด่ารัฐบาลนะชื่นชมนะครับเรือดำน้ำก็ไม่ต้องซื้อแล้วครับรถถัง จะไปยิงกับใครครับ นะช่วงนี้ก็ไม่ต้องปฏิวัติแล้วก็อยู่ในอำนาจมานานแล้ว รัฐธรรมนูญก็สืบทอดอำนาจได้เพราะฉะนั้นรถถังตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้ในการยึดอำนาจ เรือดำน้ำก็ไม่ต้องไปซื้อแล้วครับหยุดเถอะครับ ลูกปืนกระสุนจะไปยิงกับใครครับไม่มีครับ นะงบทหารงบต่างๆนี่ต้องลดลงครับ ทุกกระทรวงทบวงกรมตอนนี้มันลำบากก็ต้องลดนะครับ เข้าใจ นะครับผมเนี่ยเป็นกำลังใจให้รัฐบาล นะครับ นะอย่าคิดอยู่คนเดียวชักชวนฝ่ายค้านฝ่ายเห็นต่างเข้าไปนั่งคุยด้วย นะครับนะ แล้วก็ฝีมือการบริหารราชการของรัฐบาลเนี่ยกับผู้ว่าลำปางเนี่ยลองเทียบกันดูเนี่ย นะครับ ผู้ว่าลำปาง นะ สามารถทำให้ประชาชนเชื่อมีคนตั้ง 2-3 แสน มาลงชื่อฉีดวัคซีน แต่ท่านนายกเป็นผู้อำนวยการอะไรเขาเรียกอะไร ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง การแก้ปัญหาโควิด นะเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกหน่วยงานอะไรเนี่ย แต่ปรากฏว่าในแต่ละจังหวัดมีคนมาสนใจจะฉีดวัคซีนแค่หลักพันก็แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลล้มเหลวอันนี้คือเรื่องจริงนะ นะครับรัฐบาลล้มเหลวฮะ มีจังหวัดเดียวที่ประสบความสำเร็จคือลำปางมีคนมาลงทะเบียน 2-3 แสนคนนอกนั้นล้มเหลวกรุงเทพมี500,000มั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดผมขอโทษด้วยไม่ต้องแจ้งจับนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็แล้วแต่อ้างตัวเลขอะไรผิดปุ๊บแจ้งจับแจ้งจับ ก็คุณก็ใช้กฎหมายข่มขู่ประชาชนทุกวันใครก็จะไปร่วมมือกับรัฐ นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ นะฝากด้วยฝากด้วยนะครับ